ศูนย์ห้าศูนย์
ฝันว่าเพิ่นฝันเขานี่สงสัยสุดนี่ที่อยู่
โอ
สุดมีเก้า
้
อ่าสุดนี่เข้าเลย
สุดมีเก้า
อืม
อืมเลขมันสิติดเก่ามันสินี่บ่เนาะมันคือฝันเห็นแต่คนซุ่มเก่าเลย
เก้าสามมาแล้ว
เออคิดว่าจังนะ
จ้ะ
อืม อันซุ่มทางช่องเพิ่นเพิ่นผู้ฝากของ มา จะเว้ากับเพิ่นอยู่
โอ้โทรหาเพิ่นอยู่บ่
เออ
อืม
เขาหาเพิ่นก็บอกเพิ่นก็บอกเพิ่นไปอยู่ที่ห้าห้า
อืม
มันมันได้เฮ็ดไว้บ่เราอยู่นี่ห้าห้า
มีโยปูนี่เด้
ใช่ล่ะ
พี่พี่
เออเออนี่ห้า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 กับสี่สี่
อืม
โอ้เลขมันเป่าแมันบ่
อืม
คันเป่าเป่าหาหากับซีซี
อืม นี่แหละแต่ต้องตู้จานชั้นดีเนี่ยมันจะเป่า สองสองนั่นเห็นบ่
อื
อืม
ม
อ่า ตู้จานดีมันจะเป่าสองสองนี่แหละได้มันก็มีจังสี่เลย
นี่ จ้ะ
มาได้ เพราะว่า
เดี๋ยวสิจดก่อน
อ๋อ
จดเอา
อ๋อเออ
ของตาจันดี
บ่บ่แน่บ่แน่
บ่แน่เด้อ
เด็กมันเข้ากันอยู่ นะ
เอาแล้วมานี่จดบาดนี่
อืม
เอาร้อยแล้วมานี่จดก็ได้พี่น้องบาดนี่
เอาน้ำปูมา
เลขเลขที่เข้าอยู่ห่วน
อืม
เพราะว่าเพราะ
นะเสียไปจดบาด
เพราะว่าเลขมันเข้ากัน
ทาเลี้ยวก่อนนะ ทาเลี้ยวก่อนนะ
เนี่ยมันออก
ไล่สดอยู่
มันออกจากล็อกมามันเป็นชุด มันเป็นชุดตอนว่าท่านได้กัดเอาเขามีแขกมา
เอาพี่น้องบาดนี่
ลอกเอา
สิลอกเอาชัดๆให้พี่น้องได้เห็น ตัวชัดๆตาจันดีโอ้โดนแล้วที่เราบ่ได้เอาเลขมาให้ วันนี้เราแวะมาจังใดล่ะคือได้มาให้
เรามาแต่บ้านน้ำรอดเราก็สิไป
แต่ก่อนสงกรานต์
เราก็สิไปเอาเลขนั่นล่ะ
อืม โอ้
เราไปเอาเลขมา
แต่ว่า เออแต่ว่าเขาเจ้าบ่อยู่ บ่เลขของคนบ่มีเมียเนาะก็ไปทั่วทิศทั่วแดนแล้ว ตู้แม่นผู้ที่เอามาเอาเลขอยู่นี่ละ
โอ้ไปเอาเลขน้ำตาแมม
อ่าบ้านน้ำรอด เราบ่อยู่มิตรลูกเราอยู่หั่น
อืม
เรามาคำเราก็เลยแว่มาที่
เอาเขียน
หลักศูนย์ก็จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก
นี่รับศูนย์อยู่ตอนนี้เองบ่
แม่น หลักสี่บ่นี่ นี่สี่สี่ สี่สอง สี่สาม สี่หก
สี่หก
หลักสอง
<coughs> หลักสองเรามีสิบสองตัวต้นต้น
มีสองสี่
สมมติหลายแต่ดิ
สองสอง
เมื่อนี้ก็หลายหรอกมีการนั่นเออ
อืม
สองสาม
เที่ยวแรกเราก็ไปหันไปนี่ผสมผสาน
<coughs>
เข้ากันจังไหนแต่แต่เรา
สองหก
มันจะเข้ามันแต่ว่าเราแว่มา
นี่มีเท่านี้
อันนี้ของตาจันดีได้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยครับ
อ่า มันสิมาเข้ากับล็อกอยู่นี่ว่าว่าซั่นเราก็เลยแว่มา บาดมันก็เลย มันเข้ากันอยู่ เด็ก แต่มันสิแม่นตัวใดมันมันบ่ทันได้กันมันก็เลยบ่มี
อืม
ความมั่นใจปานใด
คนบ่เน้นให้บ่ปู
อืมมันเลยเน้นบ่ได้
โอ้นี่นี่นี่เราติ๊กไว้นี่บ่นี่เหรอ
ใช่
ติ๊กติ๊กปากกาแดงโอ้ตัวที่เข้ากันกับ
ศูนย์สอง เออ
โอ้
ของ
กับของปู
มันมันเข้ากันเออมันเข้ากันกับตรงนี้
ตา อืม
อืม
เด็กที่มันเข้ากันกับล็อกนี้
เออที่มันเข้ากันฉีดไว้ฉีดไว้ติดไว้
อืม
ตัวติ๊กขึ้นมาน่ะ
อืม
ตัวเข้ากัน เนาะตัวเข้ากันพี่น้องแคปหน้าจอ
นี่
นี่คือของตาจันดีครับ
ตาจันดี นี่ เอาเอาไป
ชัดอยู่ชัดอยู่ว่างไปอืม
ชัดบ่ นี่
อืม
นำหาเลขมาใส่กันสันนี่
ยัน
เราก็ได้
<coughs> ของตาฟันแม่นบ่เขียนบ่
อืมจะว่าเราแว่มา
เขียน แต่ว่าคือ เขียนหมดนี่บ่ ของตาฟันแม่น เขียนไว้เป็นตัวเลือกเนาะ
อืม
เอาไว้เป็นตัวเลือก
เขียนเขียนเป็นชุดไว้โลด
เขียนเป็นชุดไว้โลดติ
เออเขียนเป็นชุดไว้ถ้าเจ้าจะมักชุดไหน
อืม
แต่ถ้าเจ้าบ่ เลขชุดนี้มันมีตัวนั้นโว้ยมักตัวนี้ไว้หาข้าเจ้าว่าจังซั่นนะ
อืม
นี่ก็เจ้าบ่ จักแต่ที่ว่าเลขมัน
เอาบัดนี้ของตาฝันแม่นครับ
มาสั่นสั่น
ตาฝันแม่นเอาเป็นล็อก
อันนี้ อันนี้บ่แม่นเลขฝันเล่าเด้อมันเลยหลาย มันเป็นเลขอันคำนวณ เอาล็อกนี่เนาะบัดนี้ ล็อกนี่นี่
เลข เลขติดโลกมันสิมาเก้าสอง เก้าสามนี่แหละเลข
ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่
ฝันเห็นกันก็ทุกคนแก่
เลือกเอาได้อพี่น้องเด้อเลือกเอา
ความฝันบ่ได้ทำเป็นแมนท่านเลยบุ
บาทนี้ ล็อกข้างใต้เฮ็ดจังไดล่ะอันนี้ล็อกหนึ่งล็อกละหกตัว
เด้ สามศูนย์หนึ่งอีกรอบหนึ่ง
บาทนี้อีกล็อกหนึ่งเด้อบาทนี้
สามศูนย์สี่ศูนย์
อืม
เอาแต่ตรงมักได้พี่น้องเด้อ เพราะว่าทุนน้อยสันทุนหลายเอาหมดก็ได้
เพราะว่ามัน มันเข้าล็อกกับเพิ่น
อืมสิเข้าล็อกกันกับตาจันดี ให้เรียกเอาที่ตัวใดมันเข้ากับชุดตาจันดีก็ได้ สิมั่นใจตาจันดีหรือสิมั่นใจตาฟันแม่นก็สุดแท้แต่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ หมดแล้วมั้
เอาไปเป็นตัว
เอาต่อต่อไปเป็นชุดติดเก้าวะนี่
เอาไปเป็นทางเลือกเข้าก็ได้
เป็นทางเลือก เก้าห้าเก้าเจ็ด เก้าสามเก้าสอง
นี่มือ นี่มือมือผู้ฝันมือ มือต้องงวดกันกูเฮ็ดออกไว้
อืม เดี๋ยวสิขีดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ให้อยู่ดอก
กูก็เลย
อืม
นี่เชียงกูแล้วมาเฮ็ดล่องเบิ่ง
มันเข้าบ่
กูเลยมาเขียนไว้ล่องเบิ่งมือมือมือแรกออกไปแล้วได้สองมือแล้วกูมาฝัน
อืมมันต้องวันบ่
เออกูมาฝันกูเลย
อ๋อมันก็มีศูนย์สามศูนย์สองศูนย์สี่
เขียนไว้ เออมันก็มีอยู่บาดอยู่ในล็อกก็ได้นี่
อื ม อืม
เนี่ยอันนี้รู้ได้ว่า
โอ้มันมีในล็อกแล้วนี่
เออ เนี่ย
นี่ฝันต้องวันบ่
เอออันนี้มันฝันตรงว่ากูก็เลยตีได้ซ้ำนั่น
ตีได้ซ้ำนี่
อืม
เอาจะว่าหลายตัวได้พี่น้องเด้อเพราะว่าเขามาโชว์ว่ามันเข้ากันหลายชุด นี่สองก็มีสี่ก็มี สี่สามสองสองก็ยังมีคือเก้าสองสามสองหกศูนย์สี่ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หกอยู่ในหันหมดแล้วนะครับอยู่ในหันหมดแล้ว ฮะ
นี่ว่าสองสองนี่มันผมมาเข้ากับกับนี่กูเฮ็ดไว้
อืม
ตู้จานกันดีมาเก่งเลยบ่มันสิบ่แม่นอยู่พ่อว่าซั่น
เอาร่วมบานนี่ บานนี้จะ
อันนี้ขีด
สรุปท้ายคลิป
ขีด ขีดแต่แต่ละล็อกไว้ให้ซื่อๆขันไว้ซื่อดินี่
นะสีสรุปกันเอามาตัวเลข เอาของเปิดหน้าของตาจารย์จันดีก่อนตาจันดีก่อน มันค่อยสี
ก็เลยบ่เอาขากล้องมามันก็เลยเป็นจังซี่ล่ะ
อืม
เอา เอาสรุป
อันนี้คือชุดของตาจันดีสรุปนะครับ
สรุปสรุปตัวเลข
นี่มีศูนย์สี่ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หก มีสี่สี่สี่สองสี่สามสี่หกสองก็มี สองสี่สองสองสองสามสองหกนี่ของตาจันดีนะครับอยู่ในคลิปเดียวกันเด้อ บ่ต้องไปหาบ่ต้องไป เบิ้งหลายคลิปเบิ้งคลิปเดียวจบทั้งสองอาจารย์ นะครับเอาต่อไปเปิด เปิด นี่ของตาฝันแม่นบานเนี่ยมันจะเข้ากันยังซี่นะครับ นี่
แคปไว้
นี่ครับ แคปหน้าจอไว้ใส่กันแล้วก็เลือกเอา
มีเลขอยู่สามชุดชุดละหกตัว
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สี่สี่หนึ่งห้าเจ็ดแปดหนึ่งสามศูนย์สี่ศูนย์ สี่เจ็ดสี่หนึ่งห้าแปด แปดหนึ่งติดเก้าเฮ้ยเก้าห้า เก้าเจ็ดเก้าสามเก้าสองติดศูนย์ยังมีสี่ศูนย์อีกอยู่พี่น้อง สี่ศูนย์คือสองเทีย สี่ศูนย์ศูนย์สอง เอาสี่ศูนย์ศูนย์สี่ก็แล้วกันเนาะสี่ศูนย์
เอาสี่ศูนย์สองเทียบอ่ะ
สี่ศูนย์มาแห้ง
อ๋อมันมันสองล็อก
เอาพี่น้องได้เห็นตัวเลขครบแล้วเนาะ เอาไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับให้มันมานกันสู้คู่ทุกคนเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อฝันดีฝันเข่าจังเอานะครับ ให้พี่น้องมันมานกันครับสวัสดีครับ